อันนี้ก็จะเป็นยำมาม่าอีกจานหนึ่งค่ะ
ยำ ยำมาม่านะครับ
จ้า นี่ขอราดหน้าหมูกลับบ้านหนึ่ง
เมื่อวานนี้เห็นขึ้นบ้านใหม่ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อ๋อเห็นครูเห็นครูบอก โอ้มีพริกแกงครับ
นี่เราขอพริกดำด้วยนะ นี่ขอโต๊ะหนึ่งเลยนะ ปลาขอปลาธรรมดาหนึ่ง
ในหมู่บ้านนะฮะก็คือ เป็นแบบบ้านๆเลยก็ว่าได้ ลูกค้าตามมากินเองฮะครับว่าที่ไหนก็อร่อย
อืม
นี่ครับเตรียมเสิร์ฟใส่จานแล้วครับ อืม
ยำทะเลฮะ
อันนี้เป็นยำทะเลค่ะ
ร้อยสิบ
จะ
อันนี้ร้อยเดียวค่ะ
หนึ่งร้อย
อ๋อร้อยหนึ่งร้อยบาท ยำทะเลหนึ่งร้อยบาท
อุ้ยกุ้งกุ้งเด้งมากเลยพี่
กุ้งตัวเท่าไหมคะ
กุ้งตัวเล็กเท่าไหมคะ
ขายจ้า หลายคิ้วหลายอยู่ค่ะ ประมาณสิบแล้วค่ะ
โอ้โหเป็นสิบคิวฮะ
อันนี้จะเป็นตัวของพี่โจ
เอาเหรอ
เอาพี่โจไปนั่งตรงนั้น
อ๋อ อ้าวเหรอ เดี๋ยวมาสั่งหมู
บ้านนี้เราเนาะ ก็บอกขอจานขาว ผัดมาม่าได้ยัง จ้ะ
อันนี้ยำอะไรเอ่ย
เพราะว่าขอแข้งหน่อย
ครับ
อันนี้เป็นตำเกาเหลาทะเลค่ะ อันนี้ไม่ใช่เกาเหลารวมนะคะ
ตำเกาเหลาทะเล
นี่เป็นเกาเหลาทะเล
อ๋อ
ขอหอยแครงหน่อย
ทะเล
พรุ่งนี้เท่าไหร่ครับเจ๊
อันนี้ร้อยหนึ่งเหมือนกันค่ะ
หนึ่งร้อยบาทนะครับ
ใช่ค่ะ
หนึ่งร้อยบาท กุ้งเด้งเด้ง
โอ
กุ้งเด้งเห้มือนแม่ค้าเลย
ครับ
อ่า
นี่
โอ้
อืม
นะครับ
พอ
ดูกัน
อ๋อบัวขอนอนได้ตัวไฮเนเดอร์ จ้า อันนี้เป็นเมนูหน่อไม้กุ้งสดค่ะ
หน่อไม้กุ้งสดนะครับ พวกนี้เท่าไหร่ครับเจ๊
อันนี้หกสิบบาทค่ะ
หกสิบบาทนะครับหน่อไม้กุ้งสด
นี่นะ
ค่ะ อันนี้ของพี่โจจะเหลืออีกจานหนึ่งนะคะ
โอ้ได้ได้ได้ไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยอะนี่ครับ
หน่อไม้กุ้งสด
เหลืออีกจานหนึ่งค่ะเดี๋ยวหนูตำหอยน้ำพี่โจกินเป็นใช่ไหมคะ
พอพอละ
เอออันนั้นไม่ไม่ดีกว่า
อืม
กินเป็นไหมคะ
นี่ได้แล้วนี่ได้แล้ว
พอพอแล้วเยอะเยอะนะฮะ
เอาเลยโอเคค่ะเดี๋ยวมีผัดมาม่าอีกจานหนึ่งค่ะ โอเคจ้ะ
นี่ครับ บริเวณร้านติดกับทุ่งนานะครับ